อ่า ขอขอกราบ สวัสดี <coughs> วัยรุ่นนักเทรดสวนเทรนทั้งหลายนะครับ ทนแดงไม่ทนฟ้าทุกท่าน อีกเช่นเคย วันนี้จะมาวิเคราะห์กราฟ ในส่วนของ eurusd นะฮะ อ่า timeline day วันนี้ day วันนี้ เป็นขาขึ้นนะครับ สี่ชั่วโมง ยังมองเป็นขาลงนะครับ เมื่อคืนได้ทำการ breakout ออกมานะ แต่ไม่สามารถทะลุ โซนของสี่ชั่วโมงได้ โซนแรงต้านของสี่ชั่วโมงได้นะ ไม่สามารถขึ้นไปยืนเหนือได้นะ แล้วกลับตัวลงมา ช่วงนี้ผมก็ กำไรไปแล้วนะ เข้ารูปนะ เข้ารูปในส่วนของสิบห้านาที เบรกเอาออกมาแล้วก็ยืนแท่ง แล้วก็พุ่งขึ้นไป เทส แต่ไม่สามารถทะลุได้ เทสอีกรอบยังไม่สามารถทะลุได้นะ ส่วนนี้อาจจะมีการอ่อนแรงนะ แล้วก็ กราฟในในสามสิบนาทีก็ ทำส่วนของไซด์เวย์นะ ก็ นะครับ เกี่ยวออเดอร์ตรงนี้เพื่อที่จะขึ้น <coughs> สำหรับวันนี้ครับ ตรงนี้ยังไม่ได้ใช้ ทำตัว ได้ทำการไซด์เวย์อยู่ในกรอบนะ โอเค ขอลำดับหน่อยนะครับ ภาพรวมก็คือ ลงลงมานะครับผม โอเค มันก็จะเป็นโซน ไว้ก่อน จะมีของไทม์ไลน์ดีนะเป็น เอ่อ แนวรับ ซึ่งยังไม่ถูกใช้นะฮะ เฮ้ย ใช้ไปแล้ว ใช้ไปแล้วนะฮะ หนึ่งครั้ง สองครั้ง น่าจะ ลงมาอีกแล้วก็ขึ้นอีก เอ่อ ขึ้นต่อได้ ขึ้น ถ้าลงมาในส่วนนี้ก็ จะเป็นภาพ จะเป็นภาพนี้ก่อน นะ ในส่วนของแรงขาลงนะ อ่า อาจจะทะลุได้นะครับ แต่ผมมองในภาพขาลงไว้ก่อนนะ ชนต้านแล้วก็ขึ้น ในส่วนของภาพนี้นะ อืม ในไทม์ไลน์ สามสิบ นาทีผมว่าน่าจะมี อาจจะ เกิดภาพนี้เกิดขึ้นนะ โอเค สำหรับสายเทรดสั้น โซนนี้ โซนนี้ยังใช้ได้นะครับ ใช้ไปกันหนึ่งครั้ง ใช้ได้นะ ผมว่ารอรับอยู่แถวนี้ดีกว่า รอมันร่วงมานะครับผม เป็นการบายระยะสั้นนะครับ ถ้ามองภาพรวมก็คือ สำหรับขาเซลล์ตรงนี้จะมีแรงต้านอยู่ ดูในส่วนของหนึ่งชั่วโมง หนึ่งครั้ง จะมีโซนนี้ แล้วก็ตรงนี้ จะมีต้านอยู่นะ อืม แล้วก็ สามสิบ นาที ยังเป็นภาพของไซเวย์นะ ติดตรงนี้เด้งขึ้น สิบห้า นาที ทำกำไรได้เรื่อยๆนะครับ จุดนี้ เด้งขึ้นนะ ถึงเส้นนี้เด้งขึ้น หนึ่งครั้ง ครั้งนี้มาใช้แท่งแดงครั้งสุดท้าย น่าจะเป็นการ return หนึ่งครั้งขึ้นไป take one ขึ้นไปถึง นี่คือ ที พี แรกระยะสั้นนะฮะ แล้วก็จะมี ที พี ระยะที่สองตรงนี้ ส่วนตรงนี้แล้วก็ ส่วนบล็อก จะมีสองช่วง เข้าได้นะครับตรงนี้ เพราะมันใช้ในส่วนของแท่งเขียวแท่งแรกไปแล้ว เหลือแท่งแดงข้างหลังนี้ ซึ่งเข้าออเดอร์ไปเมื่อกี้ ถ้าเข้าเมื่อกี้ก็จะได้ ตอนนี้กราฟยังการทำการเทลงมา ส่วนผมจะเข้าเลยแล้วกัน ขออนุญาตเทรดแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวตัดออก ทันไหมเนี่ย หรือว่าจะรออเดอร์ข้างล่างนี่ก็ได้นะ ข้างล่างนี้ชัวร์กว่า ยังไม่ถูกใช้นะ ใช้ไปครั้งเดียว มันสามารถใช้ได้มากกว่าหนึ่งครั้งนะครับ พวก เอ โอ จี โอเค จบแล้วครับผม ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ